ร้านพูลลูนยางแตกนะคะ นี่ค่ะออฟโรดนะคะ ขอบ สิบหก นะคะล้องานไทยนะคะ ข้างหลังเขียน Make in Thailand เลยนะคะล้องานไทยนะคะ ยางปี ยี่สิบ ค่ะ หลักพันเท่านั้นเลยนะคะล้อยางสวยๆค่ะ อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทเอาไปเลยนะคะออฟโรดขอบ สิบหก นะคะ ยาง สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก ค่ะนะคะล้องานไทยนะคะ นี่ค่ะ เอาไปลุยได้เลยนะคะ ชุดนี้นะคะดอกยางนะคะ นี่ค่ะ ราคาเพียง เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ใครหาออฟโรดนะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะออฟโรดขอบ สิบหก ค่ะนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้า นะคะ หรือว่าแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้า นะคะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลองเจ็ดจังหวัดปทุมธานีนะคะ หน้าร้านนะคะ รับเทิร์นล้อเดิมล้อแต่งนะคะ เทิร์นล้อราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ